สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องย้งพากินพาเที่ยวนะคะ จะพามาชมอาหารเช้าที่โรงแรมทวินโลตัสค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นโรงแรมที่อาหารเช้าเยอะมาก เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เข้ามาถึงก็จะเจอซุ้มขนมจีนค่ะ มีน้ำพริกหวาน น้ำแกงป่า น้ำยากะทิ ซุ้มผักสวยงาม ใครมาใต้ เขาบอกว่าต้องมาทานขนมจีนกับข้าวยำ ซึ่งโรงแรมนี้ก็มีจัดข้าวยำไว้ให้เราด้วยนะคะ เขาบอกข้าวยำที่นี่อร่อยมากค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ โอ้ยใครกินเจที่นี่ก็มีนะคะ อาหารเจ เขามีซุ้มอาหารเจให้ด้วยกับข้าวหนึ่งอย่าง เราไปดูซุ้มข้าวว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้าวนะคะ วันนี้จะมี หมี่เหลืองผัดซีอิ๊ว แกงกะทิไก่ เป็ดผัดพริกไทยดำ แล้วก็ผัดผักรวมมิตร อันนี้ข้าวต้มไก่ค่ะ สลัดบาร์ที่นี่ก็เยอะค่ะ ผักเยอะมาก สลัดบาร์ที่นี่ก็เยอะนะคะ แล้วก็ผลไม้ มีโยเกิร์ตธรรมชาติด้วย และสลัดผลไม้ ยังไม่หมดนะคะ ไข่ดาวก็มีค่ะ ใครอยากทานอะไรบอกได้ มี ออมเล็ตมีไข่ดาวมีค่ะ แล้วก็อาหารเช้าทั่วๆไปเหมือนกับทุกๆโรงแรม แฮมไก่ไส้กรอกไก่ มันฝรั่งทอด ขนมแพนเค้ก แต่มาที่นี่แล้วก็มีนี่อีกอย่างหนึ่งเหมือนเดิมทุกที่ กาแฟชงกาแฟสด อันนี้ไม่เรียกกาแฟชงเขาเรียกกาแฟกด แล้วก็มีกาแฟสด แต่ที่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือ มาที่นี่เขามีชาชัก มีกาแฟร้อนแบบโบราณค่ะ ชงใส่แก้วใส่เหมือนโบราณ <laughs> ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ ซุ้มสุดท้ายค่ะ ขนมปังปิ้ง ที่นี่ก็มีขนมปังให้เลือกหลายอย่าง มีขนมเค้กให้ด้วย เรามาถ่ายช้า อันนี้หมดไปหนึ่งอย่างแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำเวลามานครศรีธรรมราชนะคะ อาหารเช้าอย่างเยอะและอร่อยมาก เขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวเราไปชิมดูก่อนนะคะ หลังจากที่เราพาชมอาหารเช้า แล้วเราก็ไปกินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าอร่อยค่ะ แต่ไม่สามารถกินครบได้ทุกอย่าง เพราะมันเยอะมากจริงๆ ใครถ้าจะมาจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่โรงแรมทวินโลตัสแนะนำนะคะ อาหารเช้าหลากหลาย หลายแบบหลายสไตล์มีทั้งของทางใต้ด้วย ส่วนคลิปนี้แอดมินขอกลับไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย